ไป อุโมงค์ต้นไม้
อุโมงค์ต้นไม้อีก1 กิโล
ไม่ไปกลัวหมา ตอนนี้เราได้ประสบปัญหาแล้วนะครับผม เราคงจบกันแค่นี้นะครับ ไปต่อไม่ได้ละ เพราะว่า
เราต้องเข็นกลับกัน
ใช่ เราต้องเข็นกลับกัน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกับพวกเราช่อง The Icon Family
วันนี้น้องไอคอนไม่ได้มานะคะ
เราก็มีนัดกับ The Gang นะครับ วันนี้เราจะไปปั่นจักรยานศึกษาเส้นทางธรรมชาติป่าชายเลนที่
สะพานรักทะเลบางขุนเทียนค่ะ
เรามากัน7คนนะฮะจักรยานมีตอนนี้เหลือ
ไม่กี่คันค่ะ
จักรยานมี2คัน
จักรยานมี2คัน และคันเล็กด้วย อาจจะไม่ทนทานกับน้ำหนักพวกเราได้
ยิง ต้องยิง
สีส้มนี่คือระยะทางที่เราจะไปปั่นใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
นี่
กี่กิโล
ประมาณ4 กิโล
ปัญหาคือจักรยานเราไม่พอเดี๋ยวเราจะต้องไปหาจักรยานเพิ่ม นะครับ
ใช่
โอ้ยนี่คันเล็ก ใส่ได้เลยสบายสบาย โอเคจักรยานไม่พอเราก็ซ้อนกันไปก่อนเดี๋ยวไปหาจักรยานข้างหน้า
ได้
คันนี้แหละถ้าทางลำบากสุด
หรือว่าเราเดินไปวะ
โอ้โหยางแบนแล้วเนี่ย อันนี้เราก็ซ้อนไปกับเพื่อนๆก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปหาร้านเช่าจักรยานกันต่อ นี่เอาร้านนี้เอาร้านนี้มีให้เลือกเยอะ นี่เอาแบบนี้ที่มีเด็กนั่งได้ ผมนั่งพี่ซ้อน
โอ้ปึกเลย
โอ้ต้องขยับนะครับ <laughs> ระวังมันจะตำตุ๊ดผมนะ <laughs> ไม่ตามเนาะ
ไม่ตาม
สะพานรักทะเลบางขุนเทียน จักรยานครบ คนครบ ลุย โอ้ยนี่ เหยี่ยวแดงเต็มเลย โอ้โหโฉบอะไรนะโฉบปลาเหรอ โอ้โฉบขยะอ่ะดีมากครับ เก็บให้เยอะๆนะ คนแถวนี้เขาเดินทางกันด้วยเรือนะครับ จริงๆแล้วเราก็ไม่ได้เห็นเรือแบบนี้มานานกันแล้วเนาะ ขับช้าๆเขาเขียนไว้ ขับเร็วแล้วไม่ใช่เรา นะครับ
ยิ้มหน่อย
แซะ
อุโมงค์ต้นไม้
ไป
ไป
อุโมงค์ต้นไม้
อุโมงค์ต้นไม้อีก1 กิโล
ชิดซ้ายให้หน่อยครับ
ชิดซ้ายหน่อย
โบกมือให้ด้วยครับ
เนี่ยโบกไม่ได้ค่ะ
อุโมงค์ต้นไม้ป่าชายเลนหนึ่งกลม
1 กิโล
หนึ่งกลมเมาเย่ โอ้สุดยอดเลย โกงกางต้นไม้แห่งป่าชายเลน จักรยานก็เหมือนม้าครับ เมื่อใดก็ตามที่เราเลือกจักรยานลักษณะผิด ดูเลยครับ
มันก็จะแจ๊บ
เจ็บตุ๊ดเลย จำมาไว้
ผมมันโผ
อย่าแปลกใจว่าทำไมนั่งเอียง
บอกมันหมุนได้เลยนะผม
เจ็บตุ๊ด นะครับระหว่างทางก็จะมีนักท่องเที่ยวนะครับมาปั่น เหมือนกัน แซงครับแซง ไม่ไปกลัวหมา ข้างหน้าเป็นสะพานนะฮะแต่มีเจ้าถิ่นคอยดักอยู่เห่าอยู่ห้องๆเลย เอา bye bye โอ้โห
เราจะขึ้นไหวไหม
bye bye ด้วย สะพานแล้วมีหมานะระวังหมากัดนะ
บา
ระวังหมากัดนะ
ย กัดเหรอ
เดี๋ยวเอา
เราเป็นมิตรกัน
อย่าเห่าเซ
เราเป็นมิตร
มันเร็วนะระวังนะ
ไม่กล้า
เร็วนะ
ไม่แข็ง
ก็มองไม่กล้า
เอามา ไปค่อยๆไปค่อยๆไป ปิ้วด้วยมีเสียงนำกม.2อ๋อเข้าใจแล้วอ๋อเราผ่านมาแล้ว2 กิโลระยะทาง4 กิโลครับผม ว้าวมีสนามกีฬาชุมชนด้วย ตอนนี้เราได้ประสบปัญหาแล้วนะครับผม สมาชิกในทีม โซ่หลุด โซ่หลุด
ไม่มีแอลกอฮอล์มีแอลกอฮอล์อยู่
โซ่หลุดโซ่หลุดโซ่หลุด
อันเล็ก
ที่
อ่ะแล้วก็หมุนล้อ
หมุนล้อกลับ
หนูเป็น
เออ
ตรงไหนรู้ไหม
เดี๋ยวครับไม่เข้า
ไอ้นี่มันไอ้นี่ไว้
สเตอร์มัน
อันนี้มันเตอร์
กินแรง
กินแรง
ลองดูไหวไหม ระวังเฮ้ยเดี๋ยวมันก็จะโซ่หลุดอีก
แล้ว
นั่นไงใช่เพราะล้อมันไม่ตรง
ล้อมันเบี้ยวอ่ะ
โอเคไม่เป็นไร งั้นเราคงจบกันแค่นี้นะครับไปต่อไม่ได้ละเพราะว่า
เราต้องเข็นกลับกัน
ใช่เราต้องเข็นกลับกันนะเพราะว่าไปไม่ได้ละ มันมีนี่ไหมล่ะรถลากอ่ะรถสไลด์อ่ะเรียกมาเลย เราก็กดรถสไลด์มารับจักรยานเราหน่อย นะครับเราก็คงจบวันนี้ภารกิจเราไปไม่ถึงขอบปลายทะเล สรุปเราแก้ไขได้ใช่ไหมเราจะไปต่อใช่ไหม
ไปต่อดิ
เอาไงไปต่อไหม
ได้สิ
เราลองต่อไหมหรือยังไง
เดี๋ยวลอง test ดู
อ่ะ
ไป ลุย
เฮ้ยได้ว่ะ
เฮ้ยได้ว่ะ
โอเคเอ้ยต่อโอ้เอายัง
รอดแล้ว
โอ้โอเค ไปโอ้เรายังสู้กันต่อโอ้เราก็แก้ปัญหาไปได้นะครับ โอ้ทางสวยเลย
ต้องพกไขควงมาสักอัน
ถึงไหมถึงแล้วนี่ วงเวียนด้วยเรามีวงเวียนด้วยเหรอ โอ้
หมดแรงรถพัง
มาแล้ว
โอ้มีกังหันลมด้วยเกาะกลาง อ่ะซิ่งหน่อยซิ่งหน่อยซิ่งหน่อยเวลาหมดแล้วเร็ว อ้าวเหมือนกับว่าเราจะสุดทาง ใช่ไหมครับ สุดทางแล้วแล้วเราก็จะวนกลับ อ้าวมันมีซ้ายขวาคืออะไรอ่ะ อ๋อตอนนี้เวลาเราหมดแล้วนะครับผมเราไม่สามารถไปอีกฝั่งหนึ่งได้ซึ่งอีกฝั่งหนึ่งน่าจะเป็น ปากอ่าวน่าจะติดกับทะเลเนาะ ไว้วันหลังเราค่อยมาใหม่ดีกว่าวันนี้มืดแล้วโดยบรรยากาศต้องรีบไปก่อนประตูจะปิด ตอนนี้ก็มืดแล้วนะครับผม ประมาณเกือบ6 โมงแล้วเราจะต้องกลับไปให้ทันประตูที่เขาจะปิดตอน6 โมงนะครับ นี่เราก็น่าจะเป็นกวนสุดท้ายและลังสุดท้าย <laughs> สำหรับทริปนี้ เรามาเย็นเกินไปเนาะมาอีกนี้สักชั่วโมงหนึ่ง ดีเลยอ้าว อันนี้เพิ่งรู้นะครับว่าจักรยานที่เราเช่ามานี่มันมีไฟด้วยนะ
ว้าว
โอ้โห ในกล้องดูมันมืดมืด <laughs> สุดท้ายจักรยานเราก็ไม่รอดเนาะ โอ้พยายามมากันจนถึงสะพานสุดท้าย โอ้ยเหนื่อยนะเหนื่อย
หิวข้าว
หิวข้าวอีกแล้ว
ข้าวหมดแล้ว
โอ้ ล้างเลยทีเดียว
ใครบอกปั่นจักรยานง่ายๆมันไม่ใช่นะครับ ฮลือโหด
โหดโหดโหดจริง หมดภารกิจ โอ้ย
ข้าวก็หมดแล้วครับ
ข้าวก็หมดแล้ว
ครับ
แรงก็หมดแล้ว
หมดแล้วครับ
มีหอยทอดมีหอยทอดไม่มาวันนี้
อ้าวซวยอีกไม่มีอะไรกินอีก โอเคสุดท้ายแล้วครับวันนี้ก็สนุกมากเลย
ขี่จักรยานโดยสวัสดิภาพค่ะ
ครับผมอุปสรรคบ้างปะโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เที่ยวหน้ามา10 แถม 1